Kick.
สวัสดีค่ะ เราไม่ได้ไปไหนไกล ยังอยู่รอบๆบ้าน แต่ก็อยากมาดูป่าที่ไม่เคยเข้ากันนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลบ้านหรอก เออ วิ่งมาก็ได้ เดินมาก็ได้ ขี่จักรยานมาได้ยิ่งดีเลย เรามาดูว่าในแถบนี้มันมีลำธารไหม เพราะว่า ลุง เขาอ่านหนังสือพิมพ์เนาะเขาบอกว่ามันมีลำธารแล้วก็ มีนักสารคดีสัตว์ป่าเห็น ไอ้เจ้าบีเวอร์คือสัตว์ในตระกูลหนูแหละค่ะ เออว่ามันมีเขาเห็นเมื่อตอน ไม่กี่เดือนนี้เนาะเราก็เลยอยากเดินมา พิสูจน์ว่ามันมีลำธารจริงไหมเออ ว่าตรงนี้เราไม่เคยมากันเนาะ ป่าก็จะออกแห้งๆแห้งมาก ฝนมันก็ไม่ตกมา อย่างที่เคยเป็นเนาะ ทุกอย่าง อากาศเปลี่ยนแปลงไปหมดค่ะใน ยุโรป อันนี้ยังอยู่ในคาบฤดูร้อนอยู่เนาะ ซึ่งมันก็จะหมดสิงหาเร็วๆนี้ ขอช่วยข้ามขอนไม้ก่อนค่ะขอนไม้แห้งๆ ต้องระวังมันเนาะเราก็ส่องดูข้างบน โอเคเจอทางเท้า ตามลุง ซึ่งลุงเขาอ่านหนังสือพิมพ์มาเรา ตามลายแทงของหนังสือพิมพ์มาเนาะ เผื่อว่ามันจะเจออะไร ไม่เจออะไรก็ถือว่าเราออกจากบ้านมาเดิน ออกกำลังขาออกกำลังกายกัน อืม เอาละ เดี๋ยวให้ลุงสำรวจสิ จะไปทางไหน อันนี้ก็เป็นทางเดินเนาะทางเดินยาวทางเดินเท้าทางเดินจักรยาน แต่ป่าแห้งมากเลยคุณเอ้ย ต้นไม้ ก็ยังออกเขียวอยู่ แต่ทำไมมันแห้งขนาดนี้ โอเคไปทางไหนลุง Which way?
No, I'm going to go this way.
โอเคเราไปทางเราไปทางเท้าเราไม่อยากบุก
You can see the river down there.
อ่าโอเค
Just
พอข้างล่างข้างล่าง ตรงยาวนี่นะคะที่ Choochoed ไม่ชี้นะคะ ยาวเนี่ยมันจะมีเสียงน้ำ เสียงน้ำไหลเราเดินตามทางแล้วกันเนาะ เผื่อเราจะเจออะไรแต่ก็ได้ยินเสียงกลุ่มนก ร้องกันบ้างเออ ประมาณนี้เลยค่ะ ป่าในในประเทศระหว่าง Switzerland กับฝรั่งเศสนะ ซึ่งก็เป็นป่าอนุรักษ์นะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็เข้ามาตัดทำลายได้เนาะเพราะที่นี่เขาจะมีกฎของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าขาดป่ามันก็ขาดสิ่งมีชีวิต ยิ่งในช่วงที่ ถ้าอากาศมันตกแถวแถบนี้น่าจะมีมีพืชผลที่มันกินได้อย่างเช่นเห็ดอ่าคิดว่าน่าจะมีค่ะ เพราะว่าด้วยต้นไม้เป็นต้นสนกับต้น What is the name of that tree?
Oak trees.
เพราะด้วย ต้น
Look at the look at the leaves.
เอ่อด้วยต้นไม้เนาะมันเป็นต้นสนปนต้นโอ๊กซึ่งพวกเห็ดนี่แหละค่ะ มันจะชอบออกเออหรือไม่ก็
And that's the beech.
beech tree มันมีอยู่สามสี่ชนิดเนาะที่เห็ดมันชอบ จะเป็นเห็ดราเห็ดอะไรก็แล้วแต่เนาะมันก็แล้วแต่ว่า สายพันธุ์ไหนจะออกแต่ตอนนี้เราไม่เจอเนาะเราไปเดินหาลำธารกันก่อนจ้ะเห็นลำธารแล้วค่ะ ด้วยมันยังเป็นอากาศหน้าร้อนเราก็จะแต่งตัวกันแบบเสื้อผ้า บางๆเนาะสบายลุงก็กางเกงขาสั้นรองเท้าก็สารพัดประโยชน์ค่ะ รองเท้าของลุง ทั้งใส่เดินทั้งขี่จักรยานทั้งเข้าป่าเนาะเพราะว่าเออลุงแกซื้อคู่หนึ่งคุ้มเลยค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะไปใกล้จะพังแล้วก็เลยว่า ลุงก็บอกให้ใส่ก่อนให้มันพังแล้วค่อยซื้อใหม่ อ่า เราก็เลยว่า โอเค พอหน้าก่อน winter มันจะมามันก็จะมีการ winter sale เนาะเราก็จะได้หารองเท้าคู่ใหม่ให้ลุง ป่าแห้งจ้ะ แต่ลำธารน้ำเห็นละอ้าวเสียงนกอะไรจ้ะลุงปซอบสองเรื่องเรื่องเสียงนกต้องให้ลุง แนะนำเพราะ Choochoed ไม่ถนัดเรื่องนี้อ่ะไม่ตอบ แสดงว่าลุงไม่ได้ยินคำถาม เราเดินกันตามทาง เพราะว่านี่แหละค่ะ พอเราสูงอายุมากขึ้นเราก็ไม่อยากอยู่ในเมืองในบ้านเนาะเราอยากออกมาเดินเล่น มันก็ไม่ได้ว่าเป็นป่าที่น่ากลัวทางฝั่งยุโรปเนาะเราก็เออ อย่างน้อย เราก็ไม่ต้องมานั่งว่าเฮ้ยมันจะมีใครตามเข้ามานู่นมานี่ไหมเนาะมันเป็นป่าที่ว่า คนเดียวก็มาได้ตอนกลางวัน ต้องดูแลตัวเองให้ถึงความปลอดภัยและแวดระวังค่ะ อ๋อมันมีไฮเออสวนของคนอื่นเขาละค่ะอ่ะ เห็นละเห็นละเห็นคลองแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจคลองทองคำนะคะเผื่อจะเจออะไรเด็ดเด็ดค่ะ ออกมาข้างนอกก็เจอลมเย็นเนาะ เออ มันก็เป็นทุ่งกว้างประมาณนี้เลย เราก็เดิน สิ่งที่ Choochoed เห็นก็คือ ไอ้นี่ ยาดีสมุนไพร มีทุกที่เลย นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าต้นหญ้าเอ็นยืดเนาะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย อันนี้เอาไปทำยาหม่องที่คนไทยเราเนาะรู้จักกันดีที่นี่ที่ยุโรปเอาไปทำยาหม่อง ผสมยาหม่องน้ำมันนวดตัว อันนี้ดีมากสำหรับคนแก้ ปวดเมื่อยหรือเจ็บ ฟกช้ำตรงไหนนี่หญ้าเอ็นยืด อันนี้มันมันแก่แล้วเนาะแต่ที่ Choochoed เดินมา แล้วก็เนี่ย เราจะใช้หญ้าเอ็นยืดตัวเมียกัน หญ้าเอ็นยืดตัวผู้มันจะออกใบ ใบเรียว แต่ว่าหญ้าเอ็นยืดตัวเมียมันจะออกใบแบบว่าไงอะ โค้ง โค้งแล้วก็ใบสั้น เออ อาลุงรออยู่ตรงนู้นแล้วอ้าวนี่เรามาเจอสวนอะไรหวะ เนาะมันก็เป็น ฟาร์มปศุสัตว์ของชาวบ้านเขาแหละเขาเลี้ยงอะไรเนี่ย ว้าว มีคนร้องเพลงมาด้วย โอเปร่าด้วย ชอบจังเลย อ่า สวนกวางค่ะ ขยายได้ไหม เออ สวนกวาง นี่ใหม่เลย เพราะ Choochoed กับลุงก็ไม่เคยเห็นเนาะ มาพื้นที่ตรงนี้ เออ ดูสิคะ เงียบเสียงแป๊บนึง เพราะว่ามีผู้ชายร้องเพลงตามหลังมา โอ้ เพราะมาก เป็นผู้สูงอายุเนาะ เขาก็มาเดิน ป่าอย่าง Choochoed กับลุงนี่แหละ เขาก็เออเนาะมันได้ผ่อนคลาย Choochoed ร้องร้องเพลงไม่เป็นเนาะ ถ้าร้องเพลงเป็น Choochoed ก็จะร้องด้วย เป็นเพลง สำเนียงอิตาเลียนเนาะ เพราะมาก Choochoed ชอบเพลงแนวนี้เป็นเพลงคลาสสิคอล ซึ่งส่วนมากเราจะฟังกันใน ใน YouTube หรือไม่ก็ไปดูคอนเสิร์ตเนาะ ไม่ได้ยินเสียงร้องสดๆที่มันคือคนสูงอายุแบบนี้มันทรงพลังมาก ลุงเดินไปก็ส่องไป เออปศุสัตว์เขาใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย แต่เห็นกลุ่มกวางราวๆยี่สิบตัว อยู่ตรงนู้น อ่า อากาศวันนี้โอเค เป็นใจเป็นใจมากทำให้ Choochoed กับลุงออกมาเดิน นอกบ้านกัน ดูซิว่าเราจะไปทางไหนต่อ มันเป็นเขตใหม่มาก ซึ่งลุง เขาเลยบอกเออมาเถอะ เราก็จอดรถ ไว้ไกลเหมือนกันเนาะ แล้วก็เดินอ่ะ ชอบจังเลย มีเสียงคนร้องเพลงให้ฟัง ลุงก็จะส่อง ส่องดูนกอยู่นั่นแหละค่ะ เออ เจอนกอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวไปถึงลุงก็จะเล่าให้ฟังเอาโอเค ไปถึงลุงให้ลุงเล่าให้ฟังดีกว่าเนาะ ตัดเข้ามาป่าที่สามแล้วเนาะ มันก็ยังแห้งอยู่ เดินกันมาแถบนี้ เอ่อ ก็จะมีฟาร์มม้า ลุงรู้จักดี นี่เป็นการเดินของเรายามเย็นเนาะ เพราะว่า Choochoed เองก็อยากได้อากาศที่มันไม่อยู่ในบ้านมาก ด้วยว่าความที่เราอยู่ในบ้าน ออกไปข้างนอกก็เจอ เด็ก เพราะโรงเรียนเปิดเทอมแล้วนี่ เสียงเด็กเจี๊ยวมากแถวบ้าน Choochoed เลยบอกเออ มันเย็นแล้วแล้วช่วงหน้าร้อนเนาะ เรายังเดินกันได้อยู่ ลุงก็เลย พาออกมาเดิน ตามป่า ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เห็นแต่ต้นไม้แบบนี้เลย เสียงนกก็น้อย น้อยมาก แล้วก็ พื้นดินประมาณนี้จ้ะ ความสวยงามของมันก็คือใบเขียวๆ กับหวังว่าฝนจะตกลงมาให้มันไม่ตาย ให้มันมีอายุ ที่ ชุ่มฉ่ำเหมือนทุกคนที่ รอฝนหรือ พวกชาวสวนชาวไร่อะเนาะ ได้เห็น น้ำฝนบ้าง เราก็จะเจอเห็ด เห็ดประมาณนี้ โอ้ย
Honey mushrooms.
โอ้ย เห็ดขอนสน มันแก่แล้ว เออ มันแก่แล้ว เห็ดขอนสน เนาะ มันแก่แล้ว แต่ถ้ามันอ่อนนี่เอาไปกินได้อยู่ แต่มันแก่แล้วลุง ปีนี้ก็จะแปลกๆเนาะ ปกติ Choochoed จะเข้าป่าหา หาเห็ดกันละ แต่ปีนี้ไม่ได้เข้า ลุงก็เลยว่า เฮ้ย เอ่อ ไปหากันไหม ไม่ใช่วันนี้นะคะ เตรียมตัวคืออาทิตย์ อาทิตย์ เอ่อ วันอีกสองวันที่จะถึงอะ ไปเข้าป่าหาเห็ดกัน เอาก็ลองดู เออ เผื่อมันจะ เจอป่าที่มันชุ่มกว่านี้เนาะ เพราะตรงนี้มันแห้งมากเลย Choochoed เลยว่า ไป ดูกันว่าเราจะ ไปทางไหนเนาะ ให้ลุงเป็นผู้ขับรถพาไป Choochoed เองก็เป็นผู้ที่ ดูเส้นทาง แต่แห้งจริงๆกับคุณขา แห้งจริงๆ ไม่มีอะไรเลย ว่าเราได้ออก ออกกำลังกาย ยืดเส้นเนาะ Choochoed ได้ยืดเส้นยืดขา ลุงนะเขายืดมาเต็มที่ละ เพราะลุงไปปั่นจักรยานมาแล้ว แล้วก็มาพาออกเดินอย่างนี้แหละค่ะ เออ แสงมันจะสะท้อนสะท้อนแล้วเนาะจ้ะ เดินป่ากันกับ Choochoed ประมาณนี้ เราไม่เข้าเมือง เราเข้าป่ากันค่ะ
Interesting. Yeah, it keeps the flies out of their face,
<laughs>
doesn't it?
คือก็ไม่เคยเห็นว่า ม้ามันจะต้องปิดตาขนาดนี้นะ น่าจะเป็นการว่า ปิดตาเพื่อไม่ให้แมลงเข้าไปรบกวนเนาะสายตาของม้า นี่น่าจะเป็นม้าแข่ง เออของชาวปศุสัตว์ที่เขารักการแข่ง เพราะในประเทศสวิสยังมีการแข่งม้าอยู่ละค่ะ เออพันธุ์สวยด้วย
Of course, this is ele- electric.
เจ้าตาล เจ้าเออ สวยด้วย แล้วก็กำแพงเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็เป็นไฟฟ้าอย่าจับนะคะ ถึงตายได้ เออนะหนีหนีรถยนต์ก่อน เดี๋ยวเขาจะทิ่มตูดเอา
Deer all got up and started walking about.
เออไป Careful, careful with the car in front of you. คือรถก็จะมากันเนาะเพราะว่ามันเป็นทางผ่านไปอีกเมืองหนึ่งซึ่งมันสามารถทะลุ ไปลงทะเลสาบได้ คนชอบขับรถที่ไม่อยากอยู่ในตัวเมืองก็ออกมาข้างนอกกันแบบนี้แหละค่ะ เราก็จะมองเออแดดร่มลมตกมันก็เย็นดี <laughs> ก็มองไปภูเขาฝั่งนู้นที่เห็นริบๆนั่นก็คือในฝรั่งเศสเนาะแต่ว่ามันก็ไกลแหละ เออ ขยายไปก็ไม่เห็นค่ะเอาละคนขี่จักรยาน คือมันเป็นช่วงที่ว่าอากาศดี คนออกมาปั่นจักรยานกันละค่ะตอนนี้เออน่าวิ่งที่สุดเลย Choochoed สะพายเป้มา ก็คงจะไม่วิ่งหรอกเนาะ ให้ลุงเดินไป จ้า เสียงม้ามันร้องดังลั่นเนาะ ให้เราก็เป็นคนที่กลัวม้าแต่ก็ชอบดูมันนะเพราะคิดมันเป็นม้าที่สง่างามมากเลยอ่ะทุกอย่างเขาก็จัดสรรปันส่วน รั้วให้มันเป็นรั้วไฟฟ้าเนาะ เพราะว่ามันเป็นม้าราคาแพง ซึ่งไม่ว่าเป็นม้าเป็นวัวเป็นควายที่มันอยู่ใน Switzerland เนี่ยสนนราคามันแพงอยู่แล้วล่ะค่ะ ไปเดินไปลุงเดินไป